โอเคนะผม สวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ของ Blox Fruits นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาทำการลงดันอของผลมืดนะครับ เราจะมาดูกันว่าผลมืดตื่นนั้นเป็นแบบไหนนะครับผมเราก็จะมาดูกันด้วยว่าจะรวมทั้งสิ้นนั้นเท่าไหร่นะครับ ในคลิปที่แล้วนี่ผมเสียไป นิดหน่อยนะ นิดหน่อยแบบว่าเออดูหน่อยสิโอ้โหก็ไม่นิดหน่อยนะประมาณเกือบเกือบสองหมื่นนะทำคลิปทำสรุปไปแล้วว่ามันเท่าไหร่นะครับผมก็นั่นแหละกับท้ายคลิปผมอาจจะบอกไปโอเคในคลิปนี้ผมจะใช้ผลมืดนะครับซึ่งผลผลมืดของผมเนี่ยยังไม่ได้ตื่นเลยสัก skill หนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะมาทำให้ทุกคนนั้นดูนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณไหนก็จะมีแบบยึด black hole แล้วก็มี bomb ซึ่งอันเนี้ยเป็น skill แรกๆเลยนะครับผม skill หนึ่งเลยแรกๆเลยนะครับไม่ค่อยมีอะไรโอ้โหคนเป็นคนที่เขา lag แบบแปลกๆเอ้ยหรือว่าผม lag วะ หรืออะไรเนี่ย ก็คือดันมืดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นพื้นดำๆแบบนี้นะครับก็จะมีต้นไม้นะครับอารมณ์เหมือนอยู่ในนรกอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วดูครับตรงนี้คือตัวละคร เรานี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ากระจอกนะครับผม <laughs> เอาง่ายๆคือผมกระจอก <laughs> โอเคผมก็จะใช้ black hole ผมต้องทำการยึดไว้นะฮะเดี๋ยวนะยึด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 ได้ไหมมันยึดไม่ได้เหรอหรืออะไร โอ้นี้มีผลไฟเดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ผลไฟนะครับเมื่อกี้มันเป็นท่าของอันนี้ท่าของเอ้ยเฮ้ยผมไปด้วยโอเคมันเป็นท่าของ Dragon Crown นะครับผมก็คือกรงเล็บมังกรนะฮะของซาโบนั่นเองไอ้ท่าเมื่อกี้ ก็เป็น melee ที่ดีนะเท่เหมือนกันนะอารมณ์คือ combo นะครับ นี่ นี่ยิงไปโอ้โห damage น้อยนิดเหลือเกิน เฮ้ยโอ้โห ยึดยึดยึดนี่คือเขามีน้ำแข็งนะช่วยกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมนี่ทำหาอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า skill ผมนี่อ่อนด้อยมากๆผลมืดเป็นหนึ่งผลที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะรู้สึกมันไม่ค่อย เท่เท่าไหร่แล้วก็มันเป็นผลที่แรงอยู่นะครับเป็นผลที่แรงแล้วก็มี skill ที่ดีนะฮะ อย่าง skill C อย่างนี้ดีมากเลยนี่ผมจะยึดไว้เห็นนะ มันดีมากเลยนะครับแต่ว่าตอนที่ awake แล้วเนี่ยผมคิดว่าผลมันก็น่าจะโหดกว่านี้นะฮะนี่ก็จะแบกต่อไป นี่จับ นี่แล้วก็ช่วยเขาให้เขานี่ได้ อ่ะแล้วก็ไปต่อย เอ้า ทำไมถึงไม่โดน Midnight ถ้า Midnight ผมก็เทมกันนะเล่นไปดาบผมเฮ้ยโอ้ผมใช้ดาบฟันมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันแรงไปวะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้คือถ้าผมโอ้โหผมช่วยได้นี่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 คือการยึดนี่เห็นนะนี่ครับเขาเรียกว่า support <laughs> คือการ support นะครับผมอ่าเอาละมีอะไรอีกเปล่าเดี๋ยวหมดแล้วเหรอมันเป็นไปได้เหรอมันยังไม่หมดไม่ใช่เหรอถ้าหมดแล้วมันก็ต้อง มีสิโอเคมีคนบินขึ้นไปดูแล้วนะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า จะยังไงนะโอ้โห มานี่ มานี่จับมาจับมาเอ้ามันจับไม่ได้นี่หว่าโอเค เฮ้ยยึดอืมเอาต่อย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 เออต่อยต่อยต่อย ทำเรียบร้อยโอเคครับผม เราจะต้องไปกับเขาด้วยนะครับเพราะว่าเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอเคตกใจนึกว่าจะตกเรือซะแล้วโอ้โหนี่ใครเนี่ยทำไมเป็นรูปใครไม่รู้ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยเราจะไปครับเราจะไปเกาะต่อไปครับเกาะนี้ก็เกาะนั้นจะเป็นเกาะคล้ายๆกับเกาะที่เราอยู่นะเกาะซอมบี้นะโห นี่อะไรอ่ะ โห มันเหมือนเป็นผลึกอะไรสักอย่างอ๋อโอเคตกใจนึกว่ามันต่อยอันนี้ได้ โอเคทุกอย่างโทนเปลี่ยนเป็นสี dark dark ทั้งนั้นเลยนะ dark dark นั้นเลย อ่ะเราจะยึดให้ทุกเขาแล้วเขาจะได้ต่อยฟรีๆนะฮะ ซึ่ง นี่เราก็ฟันด้วยดาบเราไปก็ได้จริงๆคือถ้าผมอัพเต็มเนี่ยผลปีศาจเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะ เมื่อไหร่ละเมื่อไหร่ อืมดาบท่าแม่งแรงจริงๆนะเนี่ยในถ้าอัพเต็มนี่เทพเลยนะดาบนี้ เฮ้ยต่อย เออ ฟับ เราจะต้องใช้ท่านี้ ยึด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมรวมเป็นหนึ่งรวมเป็นหนึ่งเขาเรียกว่ารวมเป็นหนึ่ง ตายไปละ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห กระทืบกระทืบมันกระทืบมันเออ หมดหรือยังอ๋อเรียบร้อยครับผมต่อไปครับต่อไป เราก็คงจะต้องนั่งเรือ ของทุกคนไปอยู่ดี อ่าโอเคอ่ะเราจะขี่ไปเอาเขาไปได้นะครับเฮ้ยอันนี้คือเกาะสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นเกาะที่สี่นะครับผมยังไม่ใช่เกาะสุดท้ายเพราะว่าเวลามันยังเหลือๆอยู่เลยโอ้โห เราอ๋อเขาเขาจะต้องอ๋อโอเคขออภัยด้วยครับ <laughs> ผมไม่รู้งานจริงๆมันต้องขับเลยไปหน่อยนึงอะ แล้วให้ทุกคนนั้นไปช่วยกันสู้แล้วเราก็จะยึด มีไนท์เบด หล่อเท่จริง โอ้ผมผมเทรดกับเขาไม่ได้วะ แม่งแบบไอ้นี่เกินไป นี่จับจับจับอันนี้โอ้ยเออถ้าจับนี่ก็เป็นประโยชน์ให้ให้หลายๆคนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยไม่มีประโยชน์ครับอันนี้ท่าเนี่ย ท่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ มันท่าโง่ไปหน่อยจับต่อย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  เอออันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็น skill คล้ายๆ skill support เลยนะตอนนั้นที่มันเป็น skill โจมตี นี่ติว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 ไม่แรงหาเลยเลยเพราะว่าค่า mastery ผมต่ำนั่นเอง อ๋อเป็นไงบ้าง เฮ้ยโอ้โหจับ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 สองจับสอง โอ้โอ้ อืมดูดดูดดูดเออ คือท่ามันก็เท่เหมือนกันนะทำไมเล่นไป จับจับ จับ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 ลุมลุมลุมกระตืบเออ นี่ นี่โอ้โหดาบแหมเก็บ mastery ในดันนี่ไม่ค่อยดีเลยนะฮะ แค่ห้าพันเองจริงๆแล้วมันมันน่าจะได้เยอะกว่านี้ โอเคครับทุกคนครับเรามาถึงจุดของบอสแล้วนะฮะโห คลิปนี้บอสนี่น่าจะเทพอยู่เราจะไปรอลุยกันอ่าเรามาดูกันครับทุกคน That's my cookie นี่คือเกาะสุดท้ายบอสก็จะเกิดในนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเกิดอยู่ข้างบนนะครับตามในตัว preview คลิปเขาที่ sneak peek ปล่อยมาเลยนะครับเฮ้ยมันเหมือนตัวนรกมากเลยนะอุ้ยโห โหมีตัวแบบนี้สิบตัวนี่คือลำบากเลยนะ โอ้โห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 เดี๋ยว ต้องให้คนอื่นรีบฆ่าแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจับมันนี่นี่ เดี๋ยวนะโอ้โหมันเป็นเหมือน skill ยึดอย่างเดียวนะ skill ยึดอยู่กับที่อย่างเดียว เฮ้ยยืน อือหือ โอ้โหเรียบร้อยเป็นไง จับ อ้าวเร็วเร็วกระทืบกระทืบกระทืบนี่นี่คือ skill support ให้เพื่อน โอ้ หืม Dimension Slash มาแล้วเป็นไงเป็นไง จับเฮ้ย ลุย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 กระทืบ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  กระทืบกระทืบกระทืบ โหนี่ครับตอนนี้บอสเกิดด้วยทุกคนนี้ต่างรีบกันแน่นอน หืมรีบกันแน่ๆ โห เอา ลุยกันเลยครับอ่ะลุยกันเลย อ่ะ เอาผมจับใครไม่รู้เมื่อกี้ผมจับลมใช่ไหม เอาละ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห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 ทุกคนทุกคนทุกคนผมเกือบตายผมเกือบตายผมเกือบแห้ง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 โอเคผมถอยโอเคผมถอยละ ไม่ไหวจริงๆว่ะพระนี่คือไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาใครให้เขายืนสวนกันไป โอเคผมไม่ไหว แรงจัดแรงจัดๆเลยเมื่อกี้โดนคอมโบเมื่อกี้ไปอ๋อในที่สุดครับผมทุกคนครับ เรามาดูครับว่าผม up skill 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 เป็นเป็นห้าร้อยห้าร้อยได้อะไร อ๋อดูดิ หืมโคตรเท่แหมบอกเลยว่าเท่จัดเดี๋ยวเราจะไป ที่เรือนะครับรู้สึกเหมือนเขาจะไปที่นู่นกันนะฮะเพราะว่าเขาน่าจะต้องไปตีบอสแน่ๆเพราะบอสมันเพิ่งเกิดนะครับ โอเคครับทุกคนเราจะไปทำการโซโล่ <laughs> ไปทำการโซโล่ผมรอนะโอเคครับเหมือนเขาจะไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่เป็นว่า โอเคครับทุกคนครับมาครับ เราเราเราน่าจะเริ่มได้แล้ว มีมีแค่คนเดียวเหรอที่มา Dimensional ไอ้ถ้า Dimensional เนี่ยมันทำไมมัน Midnight Bird ลุยเลยพี่น้องเออนั่นแหละ หืมท่าแม่งแรงจัด มาแล้วครับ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  ผมมาแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ อ๋อไม่นี่มันก็ปกตินี่หว่า มา โห Dimensional ถ้าโดนนี่คือ เอาเรื่องอยู่ เอาละ ยึดยึดเขาเรียกว่ายึด ยึดแล้วยึดแล้วไม่ต้องเดินนี่ ยึดแล้วไม่ต้องเดิน นี่ Dimensional Dimensional แล้วก็จับลุมกระทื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 บ โอ้โหจะตาย อืม เอ้าเออ Dimensional ถ้า Dimensional ที่ผมเพิ่งแลกมาบอกเลยว่ามันก็ยังแรงอยู่นะแต่เพียงแค่ว่าตัวผมมันกระโปกเกินไป มานี่ดิ Dimensional อืม ยึดยึดครับยึดยึดเกาะยึดเกาะ ยึดเกาะฮาคิฮาคิสังเกตฮาคิสังเกต ลุมกระทืบมันทำไมมันถึงเลยวะ มานี่ดิ ไหนไหนนู้น เฮ้ยนี่มานี่ดิมานี่มานี่ไหนมาไหนมาไหนมาไหน ถ้าถ้าโอ้โหผมโดนผมโดน skill ใครวะแล้วมันไปไหนแล้ว นี่ Dimensional ท่านี้มันเท่ยึดจับจับจับ จับจับแล้วก็ยึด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 เสร็จยึดเสร็จ อืมดูด เอาละได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วอืมผมจะลุยแล้วกูจะลุยแล้วนะ เออ สรุปคือผมได้อะไรหรือเปล่า ไม่ได้เลยเลยครับทุกคนครับ ได้มาสิบโทเค็นนะทุกคนโอ้ยไม่ได้หาอะไรเลยปะโถ เนี่ยครับ skill ที่เราได้มานะครับเป็น skill หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นประมาณไหนก็เนี่ย แรงไหมมันก็ถ้า mastery มันเยอะก็คงแรงนะแต่อันนี้คือไม่ได้แรงครับ <laughs> ถ้า mastery มันเยอะนะครับไอ้ skill มันจะแรงนะเพราะว่าผมอัพดูครับเนี่ยผมอัพมาแบบผลปีศาจแบบ ตันแล้วอ่ะเออผลปีศาจแม่งตันแล้วอ่ะตันจริงๆนะเนี่ยโอ้โถเอ้ย ว้าผมตกทุกคนเออหนึ่งพันแต้มผมไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเขาก็แบกเพราะว่าผมมีแต้มเยอะนะเนี่ยมีต้องหกหมื่นกว่าพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาไปเยอะมาก ขอแค่จบดันก็พอ <laughs> คืออะไรวิ่งหาดันเหรอ จริงๆคือมันอยู่ชั้นบนเลยปะโอเคครับโหหายไปห้าสิบ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่อ๋อมันแค่นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกโอเคครับเรามาดูครับ skill ที่สองนะครับเป็น skill F นะฮะโอเค skill F ดูมันต้องต้องดีดี user ครับดีโอเค skill ตัวนี้ก็จะมีห้า skill ขึ้นมานะครับผมนี่มีห้า skill ก็จะเป็น skill F skill F เนี่ยเป็น skill teleport แบบสั้นๆนะครับผมอันนี้ง่ายๆเลยก็วิธีการใช้ก็คือแค่สั้นๆนะสั้นๆเห็นไหม สั้นๆเท่านั้นนะครับสมมติถ้าผมจะ teleport ไปตรงประตูเนี่ยอะสมมติผมอยู่ตรงอยู่ตั้งแต่ตรงนี้นะ จะได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของประตูนะประมาณนั้น สวย ผมว่าผม black hole ได้ ไม่มันอยู่ไกลเกินไปมีคนใช้ skill หนีมันเออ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 พระรวมร่างกันเป็นสามคนเลยอะไรวะนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ What the นี่คืออะไรอ่ะเขามีร่าง stand ด้วยเหรอมันน่าจะมี stand นะครับอันนี้ผมไม่รู้มันมาจากเกมอะไร น่าจะ convert มาจากอีกเกมหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจครับตอนนี้ผมจับบอสอยู่แล้วเขากำลังจะต่อยบอสและบอสไม่รู้ว่าตายหรือยัง บอสตายหรือยังวะ อ้าวบอสตายแล้วเฮ้ยเจ้าปะเฮ้ยทำไมพระสามองค์นี้ถึงโหดเช่นดีแล้ว เรียบร้อยครับทุกคนเราจะมา up skill ครับ ก็ skill นี้ก็ใช้ สามพัน นะครับผมโอ้โห holy moly โอเค เอ่อเป็นท่านี้ป่ะไม่ไม่ใช่นี่หว่าท่านี้ Holy เราจะมาดูกันว่ากดค้างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นผมก็อยากรู้เหมือนกัน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือมันจะนานเป็นผิดปกติเลยนะ การที่มันจะเกิดเนี่ยมาดูดู Abyssal Darknet โอ้ Facebook ผมครับ โอ้โหเท่ เป็นการจับแบบนานกว่าเดิมแต่มันคือไม่สามารถรวบสามได้ ใช่ป่าวะไม่รู้เหมือนกันรวบสามได้หรือเปล่า ผมลองดูนะ โอ้มันรวบสามไม่ได้แล้วคือ skill เดิมไม่ดีกว่าด้วยคือมันเดินได้ครับ skill นี้เดินไม่ได้คือพอจับแล้วคือมันก็ยืนค้างเลย โอ้โห โหแม่งจับสามร้อย ไอ คิว มากเมื่อกี้ผมบอกเลยแม่งคือแบบจับพระยืนข้างบนเลยเนี่ยจับพระข้างบน <laughs> เขาเรียกว่าจับพระข้างบน เอ้ย ลองรวบสามมันอะ เอานี้ผมไม่รู้ว่ารวบสามหรือเปล่านะแต่พระแม่งโหดจริง ผมจับให้ด้วยอ่ะ เอออ่ะนั่นแหละ โอ้จับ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  ไม่โดนอีกโถ่เอ้ย เออ ผมขอจับผมขอจับ จับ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 ดูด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 วิญญาณดูดวิญญาณดูดวิญญาณ dimensional อีก จับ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 เร็ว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 บอก เฮ้ยโอ้โห นี่ผมไม่ไม่รอดใช่ไหม อืม บอสตายแล้วบอสตายแล้วลุมกันครับลุมสิครับรออะไรครับ เดี๋ยวมันต้องอยู่ข้างบนมันมีตัวข้างบนอีกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย dimension มันรอดผ่านสองตัวไปเลยโอ้โหแบบโคตรเร็วครับคือเราจำเป็นต้องฆ่าบอสก่อนนะครับ นี่มันถึงจะเร็ว เออ ดูสิ ซื้อ อ๋อเรามาดูกันครับ skill C โอ้โห ของจริงครับเท่เท่เท่ เกเรา สี่ครั้ง อ๋อบอกเลยว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผลมืดอะสำหรับผมเนี่ยผมว่าผลแสงในของเมื่อวานนั้นน่าจะดีสุดละ ไม่รู้อะรู้สึกผลมันไม่ค่อยเท่เลยอะ อ๋อดูยึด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 มันก็มันขยายได้นิดเดียววะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อันติมไปเนี่ย จบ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  ตายปะ มีไหนอะ ข้างนอก ข้างนอกหรือข้างนอกใช่ ข้างนอก ไม่ใช่ มานี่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 มาดูกันมานี่ เอา หาย
เออในที่สุดผมก็ได้แล้ว
ผมเอาไปครบแล้วนะครับทุกคนครับ บอกเลยว่าของชอบของครอบครัว ในที่สุดผลมืดผม ก็ครบโอ้โหงาน ห้าพัน เลยเหรอโอเคเรามาดูกันครับ ถ้า skill V นะครับผม โอ้ เท่ โอเคมันก็จะเหมือนดูดปกตินะครับผม จะเหมือนดูดปกติโอเคเรามารีวิวกันก่อนเลยดีกว่า สำหรับผลตื่น dark นะครับจะมีทั้งหมดห้า skill นะครับผมก็จะเพิ่มมาหนึ่ง skill นะครับผมเป็น skill F นะครับเป็น skill เคลื่อนที่นะครับแบบว่า teleport แบบสั้นๆนะครับผมก็สมมติว่าถ้าผมจะ teleport ไปตรงบ้านเนี้ยมันจะได้ teleport ได้ประมาณตรงนี้นะครับ เห็นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ skill หนึ่งจะเป็นการฟันนะครับผมแบบนี้นะ แล้วคือถ้าถ้ามันโดนปลายโดนปุ๊บมันจะ teleport ไปแล้วก็ฟันแล้วศัตรูมันก็จะกระเด็นนะครับอย่างเช่นนี้ เห็นนะมันจะกระเด็นนะครับถ้าผมจะไปตัวนู้น อ่าถ้าผมจะไปตัวนู้นนะ ปลายโดนก็จะ teleport ไปตีก็กระเด็นอ่าสำหรับ skill นี้ก็จะประมาณนี้ต่อไป Abyssal Darkness ก็คือถ้าเกิดกดค้างมันก็คือการดูดนะครับผมแต่คือมันจะดูดเข้ามาเรื่อยๆนะมันจะดูดเข้ามาเรื่อยๆก็ทำ damage เป็นต่อวิ ไม่เชิงต่อวิน่าจะเสี้ยววินะมันมันก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผมลองดูอีกทีนึงนะ แต่มันจะยืนกับที่นะครับ แต่คนที่โดนดูดจะทำอะไรไม่ได้นะ skill สามมันจะเป็นการชาร์จนะครับเราก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะอารมณ์เหมือนไอ้ skill นั้นแหละแต่ผมคิดว่า skill นั้นมันดีกว่าตรงที่แค่กดครั้งเดียวแล้วมันแต่เพียงแค่ว่าพอมัน awake awake เสร็จเนี่ยมันจะสามารถบังคับได้ว่าเราจะให้มันจบตอนไหนดูครับดู ผมปล่อยอ่ะนี่คือจบเลยนี่ผมปล่อยต่อไป skill สุดท้ายครับผม World of Darkness นะครับผมก็จะเป็นใช้ skill แบบนี้นะครับกดชาร์จไว้เห็นนะ พอปาลงพื้นมันก็จะดูด เห็นปะมันจะดูดรอบๆมาแล้วก็ระเบิดทีเดียวซึ่งถ้าเราเอาไปแบบฟาร์มอย่างเงี้ยไอ้ skill เนี้ยก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับตรงที่มันจะ รวบรวมแบบว่าตัวที่แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบอยู่ใกล้ๆรวมกันแล้วดูดมาทีเดียวแล้วก็ตุ้มนะครับผมประมาณนั้นนะครับจะคล้ายๆ skill C แหละแต่มันเพียงแค่ว่ามันแบบ ระเบิดถามว่าแรงไหมมันอยู่ที่ mastery แล้วก็อยู่ที่ stat ของอ่า Blox Fruits ด้วยนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับผลปีศาจนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบผลอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่าชอบผลอะไรแต่ส่วนตัวตอนนี้ชอบมากที่สุดอะถ้ามันหกร้อย mastery อะผมคิดว่าผลสั่นสะเทือนเนี่ยสำหรับผมคือมันดีถึงแม้มันจะโดน nerf แล้วต่อมาก็คือผลแสงเนี่ยสำหรับผมดีมาก ผลไฟก็ดีเหมือนกันนะติด burn ด้วย ก็เดี๋ยวผมจัด tier แล้วก็คือผลสั่นสะเทือนผลแสงผลไฟ ผลน้ำแข็งแล้วก็ผลมืดผมคิดว่าประมาณนี้นะ ส่วนผลมืดเนี่ยมันที่อยู่ท้ายๆเพราะว่าส่วนตัวมันคือมันยังไม่ไม่ดีแบบเท่าที่ควรนะครับอืมมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะมันก็มันเป็นเหมือน skill แบบช่วยเพื่อนมากกว่าประมาณนี้โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ใครชอบลืมกดไลค์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย